ไม่ได้เล่นแครี่
โอ้มันแย่งไวโอไปแล้ว หมูแดงแครี่
อ้ายชิบหาย
หืม โดนนะ
กำไอ้สดกดพิษเป็นนาตัวยาปลา
หมูหมูแดงมีนาคอนไหม
กำ
เอา
นาคอสเหรอ
เอานา
กำ
เอาเย็ดเค
คอนไหม
เย็ดเค
เอาเอารีดิสไหมพี่ดิ
ดับตัว
ไม่มี
นาคอนก็ได้
กำเพื่อนกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผิดอะไรผิดได้นะดับตัวผิดนี่ซวยเลย
นาตอยา หมูแดงต้องมาคอมโบกับพี่มันจะได้ไม่ได้มันไถออกเวรกรรม เอาสายแครี่หมูแดงมา
นาตยาตีไว้ที่ไหนอ่ะ เอ้
เวรกรรม
ไม่เอานี่แหละ
ยงี้ผมน่าจะถ้าเกิดพี่สด
ออกเมดนี่แหละเพราะว่ามัน
สดโดนซาลีผมจะดีใจกว่านี้อีกนะ
มันแรง
มาหมูแดงเจ้าจงมารับความพ่ายแพ้ แล้ว
ฉันคือฉันเล่น
ไม่แพ้หรอก
ฉันคือแครี่ฉันคือแครี่
เหี้ย
ก็ไม่หลุดทั้งคู่เลยเลย
ไม่รู้หรอกมันถอดใจแล้วมั้งเต้นในป้อมใช่
ไม่ถอนไม่ถอด ได้สู้ได้ใจเย็น
ยันระยะจะยิงเลงเจดี้ให้ดีนะจ๊ะน้องๆว่า
เอ้าอเลเตอร์จัง
พี่มีรูนพี่เล่นให้ได้อยู่
หรือว่าอเลเตอร์ไปแล้ว <laughs> แม่ง เป็นไงหมูแดงโดนยิงต่อได้ยัง
โดนแล้ว
เจ็บจี๊ด
ไม่นี่ไงเจ็บ
รอเรียววะ
เจไปกลาง
ขอขอ
เดี๋ยวไปดูเลสอ่ะ
เคลียร์เลยเจ
ขอสกิลสอง
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
ขอสกิลสองโดนพอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว ใครไปโลมลัมเบอร์เหรอลัมเบอร์อยู่ไหม
ไม่โกติดตามนั่นน่ะขอโทษโกติดตามนั่น
โอ้แย่จังเลยเนาะ
เอฟเคเอฟเคไปแล้ว
เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะเว้ยโอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
อืม
โหลัมเบอร์โหดจังวะเอาในป้อมเลยเหรอ
นัมเบอร์ที่แท้ถูก
ยืนกดดันมันก่อน <laughs> ไม่มีอะไรหรอกกดดันไปเฉยๆจบบนบ้าง เตือนก่อน
อ่า ขอดูดดูดเวลหน่อย อู้ช้าไป
เอาไหมเอาอบิซอไหมสด
ลากมาดีกว่า
ลองลอง
ไปบนแล้วเหรอ
ลากออกมา
ลาก
เมื่อไหร่กูจะโดนมึงสักทีมึงจะกิ้งไปมาทำเพื่ออะไรวะ
ไม่โดนหรอกบัวแดงหลบอย่างนั้นแหละ
ลิงเติมล่างนะ
เฮ้ยหมูแดงระวังนะ
ลิงเติมล่างลิงเติมล่าง
รอดไหม
อืมมาอยู่
ฮัลโหล อ
ลิงน่าจะมังกรแล้วล่ะ
ยังยังไม่เอา
มันดักมันดักมันดัก
เออ มันดับคงกลับไปด้วย ควางลูกบอลใส่หน้ามันสักทีไม่ไหวมั้งสดอเลส
เอาไหมเอาไหม
ไม่รู้เรื่องเลย แต่หมูแดงใช้ skill เขียวๆลัดได้นะ พี่เคยโดนลัดอยู่
วัวของอันตีวืด วัวของอันตีวืด วัวของเตอเจ๊เจ๊ไถ่วัวของเจ๊ มาไถ่วัวของมาไถ่วัวของ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เอาดิ สวยหมูแดง
มากูขีดแทงก็ได้ ไม่ขีดมึงก็ได้กูขีดแทงก็ได้
เข้ามานี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> เอามาใน safe zone หน่อยแล้วกัน
อเล็กเตอร์ต้องเอาไอ้ตัวนั้นอะเมื่ออยู่ใกล้ป้อมจะไอ้นี่อะไรได้ขยะเนี่ยจะ ไม่ได้
I'm on my way.
มาแหลกอะไรตอนนี้วะเนี่ยกู
ไม่นะ
ไปพี่เจ
ไม่นะอย่าเพิ่งแหลก
ไม่ดูเลย
เตอร์นิ่งแล้ว
เจไม่ได้จะบอก
ว่า
ขับบ้านแป๊บมะนาวหมด
จะบ้าตาย
เฮ้ยไม่เอาคลิปมา ห่วงคลิป
ไปดิ ทำไมเจ้าไม่ไปทำไมเจ้ายังไม่ไป
ค่ะไม่ยอมพลาดเงินหรอก
<laughs> ไปละ พี่ไปโซนให้อะไรเนี่ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยมอทอสฟันไม่ตาย
Draws near.
กูตายแทนเลย
ไปไปไป
กูแตกเลย
ปล่อยอเลสอยู่ตรงนั้นแหละดีละ เดี๋ยวรอ
นั่นไงนะเตย่าเงี้ย
ถึงเวลาค่อยไปจัดการมัน
นาตยาเงี้ยเงี้ย เฮ้ยพี่เจเราเล่นในนี่ไงแผนโกโยต้าเลมอนคอบบ้า
ทำไรเนี่ยแผนเนี่ย
แผนแผนสองเมตร
โอ้ยลำบากมากตอนนี้บอกเลย ไม่มี ดี พี เอส อ่ะขู่มันไม่ได้
Bring us to victory.
ระวังให้ดีเถอะเพื่อน รอไฟตอนมังกรเท่านั้นแหละ
เราอย่าไปกลัวมันดิ อย่าไปกลัว เอาดาร์กไป
เดี๋ยวแป๊บนึงมันยังไม่เกิดสุด ใจเย็น
I shall not back down.
ไหนนี่แหละหมูแดง ไม่มีว่ะ
เดินเช็คเลยเดินเช็คเลย มันโดน
โอ้มัน flicker ไปแล้ว ไม่ไหว
เออ
อุ้ย
มั้ง
คีมันแตกอีกแล้ว
โดนทีนี้หลอดกว่าเลยนะ เฮ้ย ลิงมา
อู้เจ็ดโดมาตาฟาเกอร์
ไม่สดไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เวนแท้ๆ
ลิงสายอัตราคี
เมดเตอร์กูหนีแล้ว
ลิงไม่ได้สาย คี
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเมดดันบอกเมดดันโอ้ไม่ได้เมดมันกลับแล้วสด
ไม่ได้เกมคี
I'm on my way.
ลิงอยู่ลิงอยู่ ลิงเอามังกรมาเจ๊
เลือดไม่พอ
จู
เอาเลยลัดเลย
จู จุ๊บจุ๊บ
ออกมาออกมา เอาอเลสอเลสโอ้ยอเลสออกได้ ไปแล้วพี่ไปแล้ว
อื้อหือกูตายพี่สดแล้วเนี่ย
สดมันออกได้
โทษทีหมูแดง
เอาเอาแล้วเมียกูทำอะไรวะน่ะเมียกูทำอะไรวะน่ะ
เน็ตแบบป่วยแม่งเอ้ย
Behind me! I fight for the greater good!
เอาไงดีเนี่ย
เกมเด้งอ่ะเกมเด้ง
Attack!
ไหวกันไหมเนี่ย
ต้องรอไฟเหมือนอย่างเดียว ไฟได้ก็ได้ป้อม
ผมฉีดไม่ได้
ไม่ได้ก็จบแล้ว
ตัวคอมโบ ตัวคอมโบไม่มี
ไม่มีคนเติมแล้วเฮ้ยลิง เฮ้ย ไอ้เวนเราเรียกมาสด
ลิงอีกแล้วมึงอีกแล้ว
โอ้ถ้าเลดมามันทุบในป้อมตายเลยนั่นน่ะ
ฮาน
สดมันไปกวนเหรอ มา
อืม
จัดมันดิ เปิดแหวนแล้ว จับแล้วอเลเตอร์จับฟันฟรีสด เร็ว ให้ตายเถอะ เร็ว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 
อ๋อพังฮามิฮามิห้า
กูรออยู่กูรออยู่
ฮามิฮามิห้า
กันคิดก่อนกันคิดก่อน
กระโดดข้ามกำแพงทันเฉยๆแก
Light, bring us to victory!
กัด กันกัน
เฮ้ยมันไปกลางมันไปกลาง ไปหาอเลเตอร์ที่เคลียร์คลิปไว
เน็ตเน็ตผมมันเน็ตผมมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวอ่ะเอาฉีดมึงก็ให้ฉีดมึง
เสียใจด้วย ไม่ได้ ถอยก่อน
มาดิมาดิ
<laughs> ถอยกันนี้
เน็ตผมแม่งแดงแดงเขียวๆนี่เลย
เออสดสดพยายามไปช่วยข้างบนก็ได้ เพราะว่าข้างล่างมีพลังในการเคลียร์คลิปสูงมาก เอาแบบนี้แหละหมูแดง
บ้า
นี่นายแกจะไปไหน
หวังว่าคงรู้ว่าต้องออกตัดเลือดกัน
ไปไหนล่ะ
มันมาแล้วหมูแดง
สติ๊กเกอร์ไว้ก่อน
สตันล่วงหน้าไปแล้ว
โง่เน็ตกูก็แดงชิบหายเลย
โอ้
I fight for the greater good.
เฮ้ย
Retreat!
ลุงลุงลิโป้ไม่ตายว่ะ
The final blow!
อืมไม่กล้าใส่ไม่ค่อยกล้าเข้า
อืม ถ้าจังหวะได้ก็มันได้เองอ่ะหมูแดง มาแล้วสดมาแล้ว
อืมสองทีต้องทีเลย
เลือดพี่ไม่มีด้วย เจอลิงดักซุ่มไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งกลับมาทางกู
อเลสเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัว
ปล่อยลูกบอลเลยเลยเออนั่นแหละยัดหน้าไป
ยัดหน้าไว้สิยัดหน้าไว้สิยัดหน้าลิงก็ชิบหายแล้วกู
ยัดยัดแน่ ไม่ไหวแล้วหมูแดง
พลังแห่งวัดกิจิ
เอามาทอสจะตายกับลิโก้ใส่ตัดเลือดสักคนหนึ่ง
<laughs> เอาอินนี่ละ
อย่านะกูกูมีฉีดนะเว้ย
ไปแล้ว
อืม
เอ้
โอ้ย
เอ็กคาลิเบอร์แม่งเลย <laughs> เฮ้ยมันอะไรกันนักกันเนาะ
ต่อกูแล้วใช่ไหมเจอกูต่อไปมั่งเป็นไงนะมึง
พี่ไปหาแล้วมือไหนลิงอยู่กลางโอ
นายไงทำอะไรทำอะไรสะกิด
้ สวยมีแค่โล่อันเดียวไอ้เวน
ชีวิตแจ่มใสเลยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจสีชมพู
เข้าไปงั้นก็โดนลิงเลยอะเล
นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วโอ้โห
<laughs> มันมีแค่คิมันก็เข้ามาในป้อมแล้วแบบเนี้ย
ไดเรคเตอร์ผมแม่งเดินแบบโง่ๆเลยโอ้โหตุ๊กแกน้อง
อ้า
ไม่ตายนี่สดใช้ได้
อืมสับแทงอีกมอทอสโก
ถอยกันเพื่อนถอยกัน
I fight
มันจะเล่นสายเนี่ยเล่นสาย damage ดี
ต้องไปช่วยแล้วถอยกัน
สายนี้ damage แรงมาก
Light, bring us to victory!
เสร็จแล้วไอโอนี่นะโอ้ย skill ผิดพลาดไปหนึ่งอันจบละมัน
กดต้องการหมอก
ปิงเมื่อกี้อะโคตรเซ็งเลย
โอ้โหได้อยู่มันผมถ่วงเวลามันหมดแล้วเอามันตีมึงรออะไรอยู่วะ
มึงออกไปข้างนอกเลยมึงไม่ต้องเต้นระบำ ยิงฟรีอีกสองพันโคตรเจ็บ
เกือบเสียกลางแล้ว
เงาอเล็กเตอร์กูไม่ตีป้อม
ได้แล้ว เอาบนต่อเลยสด
ย่อยป้อมย่อยป้อม
แมวนะแมวนะ
อย่านะเว้ย พังนะเว้ย โล่โล่มึงไม่พอ ต้องการเพิ่ม
ทีมมันบอกโอ้ยกูเสียป้อมแล้ว
ต้องดักป่าเดียวผมอะ
มัน ใช่ ถ้ามันถ้ามันลิงล้วงหมูแดงใส่บอลเขียวยัด
ไหนไม่ทันอะดิมันขี้แตกก่อนอะดิ
เปิดแหวนละ เปิดแหวนแล้ว ไม่มีโซนนี้ไม่มี โอ้โห
นั่นไงมันเอาโซนนั้นแทน
มึงอย่าเข้ามา เดี๋ยวโบ๊ะนะ โบ๊ะนะ
เดี๋ยวพี่ดันจบให้ไป ไปกันบ้านไปกันบ้านบน
เอ้ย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  นี่แน่ บอกแล้ว โบ๊ะนะ
ลิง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 
ลิงอยู่ไหนวะ
เห็นป่ะทิปโป้เติม
ลิงอะลิง ลิงคักคักน่ารักจริงๆโง่หนอ
โซนโซนให้ เดี๋ยวบอกมาทอนถอยกัน
นี่กูเล่นในนี่ของมึงก่อนเลย
โอเคโอเค
เร็ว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 คลิปเร็วคลิปเร็ว
ซ้าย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 
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
นี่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 ใครวะไวโอ
เอาดิเอาดิเอาดิตัวกลับ
โบะนะโบะนะ บอกแล้วโบะนะ
เพื่อนไม่กลับนะ
บุกนะ
<laughs> โบะนะ
ยัดหน้า
อย่าเข้ามาโบะนะ แม่ง มาแล้วสดมาแล้ว
มานี่มานี่
งัดดิ งัดดิ ให้มันลอยดิ เนี่ยถ่ายให้ถ่ายให้
เลือดอยู่ไหน
เออ โบะนะ โบะนะ หิวแล้วหิวแล้ว
นี่
หิวแล้ว อันตีแล้ว ถ่ายไปข้างหน้านะ
ห้าไม่ห้าห้าไม่ห้า
เวนข้างหลัง เอ้ย เข้าแบบนี้ก็โดน
ลิงเจอ เจอกูฉี่เป็นไงล่ะลิง
สวนดิ
เฮ้ย อเลสอยากให้มีจับอีกทีจัง
มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงจะทำอะไรจะกลับบ้านเหรอ กูไม่ให้กลับ
สวนไปดิ
มาดิ เออเว้ยกูเบาวะล่ะกูไม่เอาของการไม่เอาของทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
มันเสียหายแล้วมันเสียหายแล้ว
ไม่ได้แล้วว่ะสด
กูถีบแม่งกูถีบตีบตีบ
เฮ้ยสด เปิดแหวนแล้ว
ยัดหน้ามันเลยยัด
เออ ยัดหน้าไป นี่แน่โบะนะโบะนะ
ยัดหน้า
ถอยก่อนไหม เจ็บ ไวโอมาเจ็บนะ
ถอยเถอะ
ถอยถอยถอย
ขอร้องเถอะ
ฟรี ไวโอมันฟรี
ถอยเถอะ ฉันขอร้อง
บอก บอกแล้วอย่าเข้ามาโบะนะ
เนี่ยต้องให้ลิกเตอร์จับอย่างเงี้ย มันถึงถูก
ใช่มันถึงจะมองมัน เดี๋ยวมันไปวับลึกมาก <laughs> โอ้ยกำลังไปสด
กวนอยู่ทีมมัน
ระวังนะลิงอ่ะ
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
สดทำอะไรไม่ถูกสดทำเอาบีดมาให้อ่ะสด <laughs> มามาแทงต่อให้
ไม่ความตัดเลือดเลย
อย่าเลื่อนเหลือหมื่นเดี๋ยวพี่เปิดแหวน
ผมไปละต้องกลับบ้านละ
ไอ้เวท
ต้องกลับบ้านละ
เปิด
ไอ้
ถอย
แหวนแล้ว
โจ๊กเกิด
ถอยถอย
มันอยู่เนี่ย
ที่ไหน
ถอยถอย
แม่งมันอยู่มันอยู่ตรงฮีโร่พอดีไอ้เวร
ห้องหมอทอนไม่มี damage
เติมนี่อย่าเติมนี่ไอ้สัตว์
เอาอลิสเอาเอาเร็ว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 
โด
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโบ๊ะนะ
มาดิ มาดิมันตายสองแล้วอ่ะ
เอาไบโอไม่อยู่ไหนป้อมดิเพื่อน มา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 
ตายเก็บให้สองแล้วอ่ะ
โอ้เสียเสียทำดีเสียทำดีดันสูงด้วย มาดิโบ๊ะนะโบ๊ะนะ
เอาไม่ห้ามึงเจอกูยัดหน้าแน่
เอาป้อมเอาป้อมเร็วเร็วเร็ว
เจอกูยัดหน้านี่พวกมึง
เปิดแหวนแล้วเปิดแหวนแล้ว นี่นะไถสวย
เจอกูยัดหน้านี่
ไบโอสิบสี่วิเกิด
เอาเลย
เอื้อ
จบเลยมาตีตีตีแทงให้ตีแทงให้ จบจบจบ
ดักให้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 
เอ้ยชนะ หยิบผิดก็ชนะใช่ไหมโบนะ บอกกันเลย
ตัวไม่เกี่ยว skill play ได้หมด